รถตู้ไมล์หลักหมื่นนะครับผมแถมภายในยังได้เป็นเบาะหนังพร้อมวิ่งรับงานแน่นอนเป็นรถเดิมๆจากโรงงานเลยนะครับผมนะรถปลดประจำการมาแบบนี้ม่านมีมาครบทุกจุดแบบนี้เลยเกสตูมีมาให้เช่นเดียวกันเบาะหนัง3แถว9ที่นั่งนะครับแอร์เย็นเจี๊ยบ นะครับผม มาพร้อมกับเลขไมล์แค่หลักหมื่นเท่านั้นเอง แถมคันนี้ ได้ดอกเบี้ยพิเศษด้วยนะครับผมโปรขับฟรี90วันก็ได้เช่นเดียวกันครับผมพี่ๆท่านใดสนใจจับจองเป็นเจ้าของโทรมาหาบูมก่อนได้เลยที่ 0902989893 ครับจับจองกันเข้ามาเยอะนะและไปรับชมรายละเอียดของตัวรถกันเลย โอเคครับผมสวัสดีพี่ๆทุกท่านด้วยนะครับกลับมาพบกับบูมอีกแล้วในช่องรถตู้ BoomBoom นะครับผมที่จะมารีวิวรถตู้เอาไว้ให้พี่ๆได้วิ่งใช้งานกันเลยนะครับผมมีให้พี่ๆเลือกกันเยอะสต็อกมากกว่า70คันเลยนะครับผมนะเบาะ3แถวเบาะ4แถวสีขาวสี silver เกียร์ออโต้เกียร์ manual มีหมดเลยครับผมนะไฮเอ็ดเวนจูรี่ก็มีเช่นเดียวกันนะครับผมแต่วันนี้จะพามารับชมกับตัวโฉมยอดนิยมเลยนะครับผม นะรถตู้ commuter โฉมยอดนิยมโฉมกันดั้มแบบนี้เลยนะครับผมเป็น Minor Change โฉมสุดท้ายครับผมก่อนจะเป็นตัวหน้ายาวนะครับผมนะโฉมสุดท้ายแล้วได้เป็นรถปลดประจำการใช้งานน้อยๆแบบนี้เลยนะครับผมนะคันนี้เลขไมล์น่าจะไม่ถึงแสนนะครับผมเท่าที่ผมจำได้นะทะเบียนฮอนคู่ออ่าง2950คันนี้เลยนะครับผมนะและพี่ๆสนใจคันไหนเป็นพิเศษนะครับผมสามารถโทรมาจับจองกับบูมก่อนได้เลยที่ 0902989893 นะครับโอเคครับเดี๋ยวผมพาไปรับชมรายละเอียดของตัวรถคันนี้กันนะครับผมว่าเป็นยังไงกันบ้างนะ เริ่มกันที่ด้านหน้าของตัวรถก่อนเลยครับผม กระจังหน้าโครเมียม2ชั้นใหญ่ๆแบบนี้ครับผมตามสไตล์โฉมกันดั้มนะครับผมแบบนี้เลย เงาๆครับผมไม่มีสนิมเกาะเลยแม้แต่นิดเดียวนะตัวโคมไฟหน้าก็จะเป็นตัวไฟ multi-reflector โคมไฟใสแจ๋วแบบนี้ครับผมนะไฟตัดหมอกไทโคโตมีมาให้ของแท้ของเดิม dealer เจ้าใหญ่แบบนี้เลยนะครับผมนะโคมไฟก็ถือว่าใสแจ๋วนะครับผมไม่มีรอยขีดข่วนหรือว่าตำหนิเลย นะ คันนี้รู้สึกจะปี 2018 นะครับผมนะ แต่ราคาก็ สมเหตุสมผลครับผมกับไมล์ 90,000 ถือว่าคุ้มคันนี้ฟรีดาวน์ได้ไหม คันนี้รู้สึกว่าจะ มีดาวอยู่นิดหน่อยนะครับผมนะแค่หลักหมื่นเท่านั้นเองนะครับผมไม่เยอะนะสำหรับคันนี้ ถ้าพี่ๆสนใจจับจองเป็นเจ้าของอยากได้ละเอียดโทรมาหาบูมได้เลยครับผมนะจะผ่อน4ปี5ปี6ปีได้หมดเลยดอกเบี้ยถูกถูกถูกเลยครับผม 3.99 นะครับถูกสุดแล้วในตลาดรถตู้นะ เผลอๆถูกกว่าป้ายแดงอีกนะครับผมนะ โอเคไปรับชมรายละเอียดกันต่อเลยดีกว่านะครับผม มาดูกันภายในฝั่ง ด้านหน้ากันก่อนดีกว่านะครับคันนี้ นี่ครับด้านหน้าได้เป็นเบาะหนังนะแสดงว่าด้านในก็ต้องเป็นเบาะหนังเช่นเดียวกันนะครับผม3แถว9ที่นั่งนะเอาด้านหน้าก่อนค่อยว่ากันนะครับได้เป็นเบาะหนังแบบนี้ ใช้งานน้อยๆครับผมเลขไมล์คันนี้รู้สึก 90,000 กิโลนะใช่ไหมเมื่อกี้ดูใบสคบมานะครับผมใช้งานไม่เยอะเลยสำหรับโฉมนี้นะ 4-5 แสนแน่นอนต้องมีครับผมนะ วิ่งไป 4-5 แสนกิโลคันนี้แค่ 90,000 กิโลเท่านั้นเองถือว่าน้อยมากนะครับผมนะ ถ้าเทียบกับคันอื่น นี่ครับผมตัวคอนโซลใสสะอาดแบบนี้เลยนะครับผมสะอาดสะอ้านไม่มีสีซีดนะครับผมคอนโซลเดิมๆนะ ภายในเดิมจริงไหมดูนี่ครับ แอร์ manual เกียร์ manual แบบนี้เลย ตรงตามตำราของ commuter ครับผมแต่ว่ามีวิทยุมาให้ด้วยนะ ตัวสำเนามีให้พร้อมนะครับผมนะแบบนี้เลย ให้ดูแบบแวบๆพอนะครับผม รถสามารถตรวจสอบประวัติศูนย์ได้ครับผมเป็นรถปลดประจำการมีการ maintenance มา บ่อยๆนะ แสดงว่ารถคันนี้ ไม่ช้ำไม่โดนใหม่แน่นอนตรวจสอบประวัติศูนย์ได้เลยนะครับผมนะ maintenance กันตามระยะการใช้งานเลยนะครับผมแต่คันนี้ใช้งานแค่ 90,000 กิโลเท่ากับว่าคันนี้เป็นรถมือเดียวจากป้ายแดงเลยนะครับผมนะ นี่ครับม่านราวมีมาให้ครบทุกจุดแน่นอนแผงประตูใสๆแบบนี้เลย กระจกมองข้างนะครับผมจะเป็นตัวสีดำแบบนี้นะครับผมสีเดิมจากโรงงานนะครับผมตัดกับสีของตัวรถไม่ว่าจะรถสีขาวหรือว่ารถสี silver กระจกมองข้างต้องเป็นสีดำแบบนี้เลยนะครับผมเป็นปรับพับไฟฟ้าแล้วด้วยเรียบร้อยนะครับ มาดูล้อกันบ้างดีกว่าล้อกระทะนะครับผมนี่ตรงตามตำราเลยล้อกระทะเดิมๆจากโรงงานนะครับ รัดมาด้วยยางดันลอป รู้สึกจะปี ไม่แน่ใจครับปี22ใช่ยางปี22นะครับผมยาง 205/70 R15 ยางดันลอปก็ถือว่าใหม่กิฟนะครับผมปี22นี่คือใช้งานได้อีกยาวครับผม นี่ครับไม่ต้องไปเปลี่ยนยางกันเลย ซุ้มล้อก็สะอาดสะอ้านตัวเบ้าโช้คเดิมๆครับผมน็อตไม่ขยับแบบนี้เลยนะ มาดูภายในห้องผู้โดยสารกันบ้างดีกว่าครับผม ภายในห้องผู้โดยสารนะครับนี่ ได้เป็นเบาะหนัง3แถว9ที่นั่งแบบที่ผมบอกเลยเบาะใหญ่ๆแบบนี้เขาเรียกว่าเบาะหุ่นยนต์หรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับผมนะเพราะว่าทางหลายสำนักเขาก็เรียกกันคนละแบบนะครับผมนะเอาเป็นว่าได้เบาะ เอาไว้ใช้รับส่งผู้โดยสารดีกว่าประมาณนี้นะใหญ่ๆ3แถว9ที่นั่งนั่งสบายๆไม่มีรอยบุบรอยยุบรอยขาดเลยแอร์มีมาครบทุกแถวทุกที่นั่งเช่นเดียวกันครับผมนะแอร์เย็นเจี๊ยบบอกเลย ตัวม่านราวมีมาให้ครบทุกจุดเช่นเดียวกันนะครับผมดูพื้นนะครับผมปูมาแบบเดิมๆเลย นะครับ เกสตูมีให้ครับผมเป็นหนังเช่นเดียวกันสีเทาเข้มแบบนี้นะครับผม ถือว่าโอเคนะ พร้อมใช้วิ่งรับงานนะครับผมอันนี้ราคาก็ไม่แรงเท่าที่ควรนะครับผมไมล์ 90,000 กับราคาแบบนี้สมเหตุสมผลครับผมนะคุ้มค่าทุกราคาแน่นอน นี่ ดูเหลี่ยมสันสัดส่วนโค้งเว้านะครับผม บานสไลด์ไม่มีตกร่องแน่นอนนะครับ เอี่ยมๆแบบนี้นะ ดูได้เลยนะครับผม ทุกจุด ตัวฝาท้ายนะครับ นี่ครับมีไล่ฟงไล่ฝ้ามาให้แล้วเรียบร้อยนะกระจกกันระยะมีมาให้เช่นเดียวกันแบบนี้เลยนะครับผมไฟเบรกดวงที่3มีมาให้นะครับผม กระจก part เดิมแท้จากโรงงานมีโลโก้ชัดเจนครับผมทุกบานนะ ตัวโลโก้นะครับโตโยต้าเดิมนะครับผมนี่ไม่มีรอยแกะเลย ไฟท้าย โคมไฟใสแจ๋วครับผมไฟเบรกไฟเลี้ยวไฟถอยเรียงตัวมาสวยๆแบบนี้ ช่วงล่างสักเล็กน้อยนะครับผมเดิมๆนะครับรอยสนิมไม่มีเลยนะรอยเชื่อมยิ่งไม่มีเลยเพราะเพชรยนต์คัดเกรดคัดสภาพมาให้แล้วทุกคันครับผมไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำน้ำท่วมตัดต่อตัดแต่งมาอย่างแน่นอนนะครับผมเหลี่ยมสันสวยงามแบบนี้ไม่มีรอยบุบเลยแสดงว่ารถ ไม่โดนมานะครับผมเม็ดอาร์คด้านนอกนะครับมองเห็นชัดเจน คมๆแบบนี้เลยนะครับผมนะ รถไม่โดนแน่นอน รอยตรงรอยต่อสวยงามครับผมนะ แสดงว่าไม่มีการโป๊สีมานะครับผม โอเคมาดูฝั่งคนขับกันบ้างดีกว่า ฝั่งคนขับก็ได้ตัวม่านราวมาให้ด้วยเหมือนกันนะครับผมแบบนี้ แผงประตูก็จะคุมโทนด้วยสีดำ อย่างเคยครับผมนะ พวงมาลัยเดิมๆแท้ๆจากโรงงาน นี่ครับสตาร์ททีเดียวติดแบบนี้เลยนะตัวรถฟิตๆครับผมใช้งานได้ตามปกติ แอร์ เย็นฉ่ำครับผมเปิดเพิ่งเปิดก็เย็นแล้วนะครับผม อันนี้ราคาไม่ใช่ราคาเลขไมล์อยู่ที่ 93,000 นะไม่ถึงแสนไมล์แท้ไมล์เดิมไม่มีกลับไมล์กอไมล์ตามมาตรฐานบริษัทเพชรยนต์เลยนะครับผมและก็รับประกันให้พี่ๆด้วยได้รถโครงสร้างเดิมนะครับผมไม่มีชนหนักหรือความจมน้ำน้ำท่วมตัดต่อตัดแต่งมาอย่างแน่นอนนะไมล์ 93,000 นี้ไมล์แท้นะครับผม รถตู้ใช้งานไม่ถึงแสนกิโลนี่เริ่มหายากแล้วแน่นอนนะสำหรับโฉมกันดั้มนะครับผมภายในใหญ่ๆแบบนี้นะครับผม ก็ถือว่า ครบถ้วนครบครันนะครับสำหรับตัว commuter นะ กระจกไฟฟ้าใช้งานได้ตามปกติระบบไฟใช้งานได้ตามปกติเช่นเดียวกันนะครับผม โอเคเดี๋ยวผม สรุปราคาให้ฟังกันเลยแล้วกันนะครับผมจะได้ไม่เป็นการเสียเวลานะ สำหรับพี่ๆที่สนใจ รถตู้ commuter เอาไว้วิ่งใช้งานผมแนะนำเลยครับผมนะ คุ้มค่าทุกคันแน่นอนเพชรยนต์คัดเกรดคัดสภาพมาให้แล้วนะครับผม โอเค ให้ดูตามซอกก่อนแล้วกันนะครับผมความเดิมร่องบานสไลด์ นี่ครับผม ไม่มีตกร่องใช้งานได้ตามปกตินะซีลยางแน่นๆเหนียวๆแบบนี้เม็ดอาร์คเห็นชัดเจนนะครับผมครบทุกจุด สวยๆแบบนี้เลยหัวน็อตไม่มีขยับครับผมนะแบบนี้ คุ้มนะครับผมบอกเลยเอาไปวิ่งใช้งานได้อีกยาวๆเลยครับผมนะ 4-5 ปีค่อย maintenance อีกทีหนึ่งก็ยังได้เลยนะครับผม นะ แบบนี้เลย โอเคครับเดี๋ยวสรุปราคากันเลยแล้วกันนะ สำหรับเจ้าตัว Toyota Commuter 3.0 D4D นะครับผมคันนี้ปี 2018 นะ ราคา 819,000 บาทนะครับผมขอดูใบสคบก่อนราคา 819,000 บาทนะครับผม แต่ราคานี้ได้เลขไมล์สุดคุ้มเลยครับผมใช้งานไม่ถึง 100,000 กิโลนะ เลขไมล์แค่ 90,000 กิโลเท่านั้นเองคันนี้ถือว่าคุ้มค่ามากๆครับผม ได้รถใช้งานน้อยๆแบบนี้เลย พี่ๆท่านใดสนใจจับจองเป็นเจ้าของนะครับ โทรหาผมก่อนได้เลยที่ 0902989893 ได้เลยนะครับผมนะ แล้วก็ช่วงนี้ยังมีโปรโมชั่นขับฟรี 90 วันนะครับผมนะใน 90 วันนี้วิ่งให้ถึงแสน ก็ได้นะครับผมนะ พี่ๆท่านใดสนใจจับจองอย่าลืมจับจองมากับบูมนะครับผม ขับฟรี 90 วันไปจากค่างวดอีกทีปีหน้าได้เลย โอเคครับ แต่เราวันนี้ขอตัวลาเพียงเท่านี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ